สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นหน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะวันนี้ค่ำคืนวันศุกร์นะครับไปเริ่มกันที่ฟุตบอลดิวิชั่น1ของโรมาเนียครับตี 1ตรงอันดับ7 UTA Art ครับพบกับอันดับ4โวลุนทารีนะครับ UTA ชนะ1เสมอ3แพ้1ครับส่วนทางของโวลุนทารีเนี่ยชนะ2แพ้3นะจาก5เกมหลังสุดนะครับคู่นี้เคยเจอกันมา2นัดนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปฝั่งละ1นัดนะดูกันที่ UTA อารัตครับตัวผู้เล่นมีฟอรินอีลี่ครับโซรินบัสเตียแล้วก็วาเลนตินบูฮาเชียนูนะครับส่วนทางด้านวอลุนทารีครับมีกออามาสครับมิไฮคาปาติน่าเอริกเดโอลิเวราศูนย์หน้าบราซิเลียนนะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้เจ๊ดำมองว่าฟอร์มหลังเองแล้วเนี่ยทางด้านวอลุนทารีดูดีกว่าเล็กๆนะแถมการเจอกันเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเพราะนั้นดูแล้ววันนี้ถ้าเสมอไหนเสมอกันแบบนี้เต็มที่ลุ้นทีมเยือนครับไม่น่าถึงแพ้นะและมีเหลี่ยมชนะอยู่ วอลุนทารีครับ ตี 1:30ครับฟุตบอลดิวิชั่น1โปแลนด์ครับอันดับ8สตอลมิเลชครับพบจ่าฝูงกอนิกซับเซ่นะครับสตอลชนะ2เสมอ1แพ้2ครับส่วนกอนิกนี่ชนะ3เสมอ1แพ้1นะ head to head กันเจอกัน5เกมหลังสุดของคู่นี้ครับกอนิกซับเซ่เนี่ยชนะได้3เสมอไป1แล้วก็แพ้สตอลมิเลชแค่นัดเดียวนะครับตัวผู้เล่นครับเจ้าถิ่นสตอลวันนี้ใช้คริสเตียนเกทิงเกอร์ครับมาติอุสมักและมาเซชโดมันสกี้นะครับส่วนทีมเยือนกอนิกซับเซ่จ่าฝูงนะวันนี้จะมีเอริกยันซ่าครับโรมันโปรชาสกานะครับแล้วก็เคซุสคิมิเนสนะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะครับทีมเยือนกอนิกซับเซ่จะดำมาว่าโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มออกไปคืออย่างน้อยและมุมเก็บ3แต้มมีสูงด้วยนะเสมอไหนเสมอกันแบบนี้มองทีมเยือนครับกอนิกซับเซ่ครับ ปิดท้ายตี 1:45 นาทีครับเบลเยียมโปรลีกนะครับอันดับ17ครับออสเทนเดเปิดบ้านพบกับ5อันเดอร์เลชนะครับออสเทนเดชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับส่วนอันเดอร์เลชชนะ2เสมอ2แพ้1จาก5เกมล่าสุดนะครับคู่นี้5นัดหลังสุดที่พบกันโดยตรงเนี่ยอันเดอร์เลชชนะ2แล้วก็เป็นออสเทนเดชนะไป3นะเรียกว่าสถิติสูสีฟอร์มหลังก็สูสีนะวัดกันที่วันนี้เลยดูออสเทนเดครับวันนี้ใช้อาตูเทียเต้ครับอินดี้บูเนนและจูเนียร์ซากาล่านะครับส่วนอันเดอร์เลชทีมเยือนวันนี้ใช้ไมเคิลมูรินโญ่ครับมาโกคาน่าและนานี่ดิมาต้านะครับคู่นี้อันเดอร์เลชบุกไปบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้นะถ้าเกิดชนะ1สกอร์เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส 50% ชนะมากกว่า1สกอร์ยิ้มแย้มแจ่มใส 100% ซึ่งดูแล้วจะได้มองว่า1ประตูเบียดเบียดออกมาน่าจะพอทำได้นะครับลุ้นสกอร์ขาดเพื่อยิ้มกว้างกันแล้วกันครับมองทีมเยือนอันเดอร์เลชครับสรุป3ทีมเจ๊ดำคลำเป้านะครับค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะวอลุนทารีกอนิกซับเซ่และอันเดอร์เลชนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหลกหน้าจอแอปไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ